สวัสดีค่ะ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ภายใต้การบริหารงานของนางสาวดารุณีวัดแก้ว นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้ดำเนินกิจกรรมในรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้มอบหมายให้นายวิเชียรประเสริฐสรร ปลัดเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพ การให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกลุ่มอสม ณ ห้องประชุมบัวแก้วชั้นสี่ สำนักงานเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้มอบเงินช่วยเหลือ แก่เจ้าหน้าที่อปพร เนื่องด้วยสมาชิกอปพร ได้เสียชีวิตลง และในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานเทศกิจ และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมสมาชิกอปพร เดินทางร่วมงานฌาปนกิจศพ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่กองช่าง ลงพื้นที่ ตรวจการเกิดเหตุวาตภัย เนื่องด้วยวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดพายุฝนตกลงมาในพื้นที่ โดยมีลมกระโชกแรง ทำให้หลังคาวัดได้พังลง ณ วัดซอยสามัคคีธรรมสุขใจเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้มอบหมายให้นายชลอคงแสงบุตร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ร่วมประชุม เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ ที่ว่าการอำเภอลำลูกกา เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้มอบหมายให้นายชลอคงแสงบุตร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธาน ในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในครั้งนี้ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ได้สองหมู่บ้าน ที่ได้รับเงินกองทุนแม่ ได้แก่ หมู่บ้านกลางซอย และหมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่า ณ ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้ร่วมประชุมและสัมมนาทางวิชาการครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในการเปิดการประชุม ณ อาคาร เอ็ม แพค เมืองทองธานี จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้รับใบประกาศนียบัตรจบหลักสูตร นายกเทศมนตรียุคใหม่ ในมิติการพัฒนาเมืองสู่อนาคต รุ่นที่ หนึ่งถึงห้า จากสถาบันพระปกเกล้า ณ โรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทราศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว มอบหมายให้รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาล พุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีทำบุญและฟังเทศน์ บทพระธรรมเทศนา เฉลิมพระธรรมบารมี ในอุพินมัตถจารกถา เฉลิมพระบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง โดยมีนายสมชายตีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา เป็นประธาน ในการจุดธูปเทียนสักการะ ณ วัดสายไหม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่พนักงาน ร่วมงานเกษียณอายุราชการ และพนักงานดีเด่น โดยนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมคณะ ได้มอบรางวัลโล่เกียรติคุณ และรางวัลพนักงานดีเด่น รวมถึงพนักงานที่โอนย้าย ทั้งนี้นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว และปลัดเทศบาล ได้ให้โอวาทพร้อมกล่าวคำแสดงความยินดี ณ ห้องประชุมบัวแก้วชั้นสี่ สำนักงานเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายดอนสมิตาเกตริน ปลัดจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการเปิดการประชุม เพื่อรับฟังความคิดเห็น และปรึกษาหารือกับประชาชน โครงการการวางและจัดทำผังเมืองรวม เมืองลำลูกกาบึงยี่โถ จังหวัดปทุมธานี ปรับปรุงครั้งที่สอง ร่วมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน กลุ่มบริษัท ห้างร้าน ณ ห้องประชุมอ้อมแก้วชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ ร่วมประชุม คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ณ ห้องประชุมบัวแก้วชั้นสี่ สำนักงานเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ มอบทุนช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัย และอัคคีภัย ในพื้นที่ โดยการผ่านพิจารณาจากคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน ในรอบเดือนกันยายนที่ผ่านมา เนื่องด้วยเข้าสู่ฤดูฝน และได้เกิดพายุไต้ฝุ่น ทำให้ระดับน้ำในคลองเพิ่มขึ้นจำนวนมาก และน้ำเอ่อล้นตลิ่ง นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล โดยนายกเทศมนตรีได้ลงพื้นที่และสั่งเจ้าหน้าที่ดูแลเขตพื้นที่ดังนี้ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่งานเทศกิจ ดูแลพื้นที่เขตที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่กองช่าง ดูแลพื้นที่เขตที่สอง และเขตที่สาม ดูแลตามจุดเสี่ยงที่น้ำจะไหลย้อนเข้าสู่ท่อระบายน้ำ และได้ทำการกั้นกระสอบทราย วางเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ บริเวณจุดเสี่ยง และบริเวณพื้นที่ราบต่ำ ดำเนินการพร่องน้ำ เพื่อเร่งการระบายน้ำ ลงสู่คลอง และไม่ให้เข้าบ้านเรือนประชาชน ในเขตพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในวันต่อมา บางชุมชน ระดับน้ำเริ่มลดลง ส่วนชุมชนที่ยังมีน้ำท่วมขังรอการระบาย นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ยังไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ลงพื้นที่ แก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน และให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ ทางเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ยังได้เตรียมกระสอบทราย ไว้ให้บริการประชาชน ณ อาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลำสามแก้ว เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ร่วมต้อนรับ นายสมชายตีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา พร้อมคณะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดปทุมธานี ตรวจชุมชนทาราริน เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่หมู่บ้านทรงพล ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง และนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้นำยาและเวชภัณฑ์ แจกจ่ายให้กับประชาชนในชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ร่วมต้อนรับ นายเอกวิทย์มีเพียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และนายสมชายตีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา และคณะ ลงพื้นที่ตรวจระดับน้ำในชุมชนทาราริน ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ เร่งการระบายออกคลองสอง หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจระดับน้ำในชุมชนทั้งสามเขต ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลำสามแก้ว เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ลงพื้นที่ มอบเครื่องอุปโภคและบริโภค ให้กับชุมชนคลองหกวา และชุมชนบุญคุ้มสี่ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยยังมีน้ำท่วมขังอยู่ เนื่องด้วยชุมชนดังกล่าวอยู่ติดริมคลอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้เปิดวาระการประชุมเร่งด่วน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุไต้ฝุ่นโนรู ที่จะเข้าสู่ประเทศไทย ทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมาก ในเขตพื้นที่ ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ทั้งนี้นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้สั่งการให้ทุกภาคส่วน เตรียมพร้อมหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นภายในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การระบายน้ำที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ และเพื่อเตรียมรับมือกับพายุไต้ฝุ่นโนรู ในรอบเดือนกันยายนที่ผ่านมา นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กลุ่มอสม และคณะกรรมการชุมชน ลงพื้นที่ได้ทำการแจกทรายอาเบต และพ่นยาควบคุมการเกิดของยุงลาย ต้นเหตุของโรคไข้เลือดออก ในโครงการรณรงค์ป้องกัน และควบคุมโรคไข้เลือดออก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า โดยการลงพื้นที่ฉีดพ่นหมอกควันและสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกทุกชุมชนภายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลำสามแก้วในรอบเดือนกันยายนที่ผ่านมานายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้วได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ตรวจสอบเครื่องสูบน้ำและเครื่องตัดต้นไม้ให้อยู่สภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลาเนื่องด้วยช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนกับสภาพอากาศแปรปรวนทำให้มีฝนตกและมีลมพายุทำให้ต้นไม้หักโค่นจึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคอยตรวจสอบดูแลในรอบเดือนกันยายนที่ผ่านมานายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้วพร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลลงพื้นที่ตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กองช่างด้านสาธารณูปโภคตามเขตพื้นที่ดังนี้ตรวจสอบเครื่องสูบน้ำซ่อมแซมถนนที่ชำรุดและฝาท่อระบายน้ำดูดเลนลอกท่อระบายน้ำตัดแต่งกิ่งไม้และหญ้าบริเวณพื้นที่สาธารณะเปลี่ยนและซ่อมแซมไฟสาธารณะผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขอจบการรายงานกิจกรรมของเทศบาลเมืองลำสามแก้วไว้เพียงแค่นี้ค่ะและพบกันใหม่ในรายงานกิจกรรมครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ